สวัสดีทุกคนนะคะ ก็อยู่กันกับเกม Seven Years from Now part ที่ 23 แล้วนะ ก็ถึงถึงไหนนะ <laughs> ถึงตอนที่ไอโคโดโมะเนี่ย บอกว่าตัวเองมีแผลรอยน้ำร้อนลวกใช่ปะ ก็คือก่อนที่จะย้อนกลับมาจำได้ไหมว่าคนที่มันมีคนเคยเผาบ้านไอฮารุโตะที่พ่อบอกว่าเห็นรอยแผลไฟไหม้ที่ข้อมือขวา ก็ตกใจกันระนาว แล้วก็นะคะที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเตรียมไว้ <laughs> แล้วก็ไปเที่ยวนะคะเที่ยวบ้านน้องกลับมาถึงบ้านก็คือห้าทุ่มเที่ยงคืนมั้งเหนื่อยก็หลับเลย ตอนแรกว่าจะอัดคลิปนะ แล้วก็เออว่าตัดตอนเช้าๆแล้วค่อยลงอะไรเงี้ย สรุปหึนอน <laughs> ง่วง <laughs> ก็มาต่อกันนะคะไป เออคารุมะซังมีไม้ขีดรูปแมวดำไหมครับ เอ๊ะ ไม้ขีดรูปแมวดำเหรอ อ่า เหมือนว่าจะมีอยู่ที่บ้านนะ แต่ทำไมถึงอยากรู้เรื่องนั้นล่ะ ก็แค่ถามไปอย่างนั้นเองครับ ถามไปอย่างนั้นเองเหรอเนี่ย ขอโทษครับ จริงสิ ผมมีนัดคุยกับอาจารย์พอดี งั้นผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ได้สิ แล้วเจอกันนะครับ กาแฟ อะไรอ่ะ อาจารย์ อ่า ว่าไง เมื่อวานเป็นไงบ้างอะ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องครับ ขอร้องงั้นเหรอ เรื่องอะไรล่ะ ช่วยทำให้ผมกลับไปวันจันทร์อีกรอบได้ไหมครับ เหตุผลล่ะ เมื่อวานเธอไปคุยอะไรกับผู้อำนวยการเหรอ ถ้าไม่บอกฉันมา ฉันก็คงร่วมมือกับเธอไม่ได้หรอกนะ เข้าใจแล้วครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ผู้อำนวยการอะฉันเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้อาจารย์ฟัง งั้นเหรอ มีเรื่องอะไรจะถามฉันไหม ไม่มีครับ ไม่มีจริงๆเหรอ พอคิดๆดูแล้ว อาจารย์ไม่เคยพูดเลยว่าจะช่วยคาเครุกับโฮโนกะได้ ผมนี่มันบ้าจริงๆ อาจารย์ร่วมมือกับผม เลยทำให้ผมรู้ความจริงทุกอย่างก็แค่นั้นสินะครับ แต่ทั้งที่ฉันรู้จุดประสงค์ของฮารุโตะคุง แต่ก็ยังปิดเธอไว้หลายๆเรื่อง เธอไม่โทษฉันเรื่องนั้นหรอ ถึงจะโทษไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันดีขึ้นเลยนะครับ แล้วยิ่งไปพูดกับคนที่จำไม่ได้ ก็ยิ่งทำอะไรไม่ได้เข้าไปใหญ่ ว่าแต่เรื่องที่ช่วยคาเครุกับโฮโนกะไม่ได้นี่คือเรื่องจริงสินะครับ ถึงผมจะหวังไว้ว่าอาจารย์จะพูดว่ามันเป็นเรื่องโกหกนะก็ตาม <laughs> ขอโทษนะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้ว ทำไมเธอถึงอยากจะย้อนกลับไปวันจันทร์อีกล่ะ แค่คิดว่าอยากทำให้กลับไปเป็นสถานการณ์ตอนแรกสุดเลยนะครับ ย้อนกลับเหรอ ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเจอพวกหัวหน้าฝ่ายกับผู้อำนวยการ แล้วก็ออกจากเมืองนี้ไปเมื่อใกล้หมดปิดเทอม ตั้งแต่แรกที่มาที่นี่เพราะคำสัญญานั่น แต่ยังไงตอนนี้อาโออิก็ไม่อยู่แล้ว โลกของคาเครุกับโฮโนกะก็ไม่หาย ทั้งหมดมันก็แค่ความเข้าใจผิดของผม แล้วก็สิ่งที่ผู้อำนวยการและอาจารย์พูดนั้น เรื่องไหนเป็นเรื่องจริงกันแน่ แล้วก็เรื่องโคโดมะซังที่เป็นประชาสัมพันธ์ เขาเป็นคนของโรงพยาบาลน่ะ เพิ่งมาบอกผมตอนนี้เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นแล้วล่ะครับ การที่มาที่นี่ทำให้ผมจำอะไรได้หลายอย่างเลย คงไม่มีอะไรที่ผมจะทำได้แล้ว เพราะฉะนั้น ที่เธอบอกว่าจำได้น่ะ มันก็ยังไม่ทั้งหมดไม่ใช่หรือไง อย่างเช่น ถึงจะจำได้ว่าให้รูปถ่ายฉันมา แต่วันที่ถ่ายรูปพวกนั้นน่ะ เธอก็ยังจำวันเวลาเหล่านั้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ นั่นสินะคะ แล้วเรื่องเพื่อนของเธอล่ะ จะทำยังไง จะทำเป็นไม่เคยเจอพวกเขามาก่อนเลยหรือไง เรื่องนั้น ผมจะไปบอกริคุว่าให้เลิกสืบเรื่องของโรงพยาบาล แล้วก็จะไปหาทุกคน ถึงจะกลับไปแล้ว ผมก็จะไปเยี่ยมพวกเขาให้ได้มากที่สุดครับ อืม ผมจะทำแบบนั้นครับ งั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะฮารุโตะคุง ถ้าเธออยากให้เป็นแบบนั้นฉันก็จะทำให้ ขอบคุณมากครับ แล้วผมจะรายงานอาจารย์เรื่องการข้ามเวลาครั้งนี้นะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องรายงานฉันเรื่องการทดลองหรอก แต่ถ้าแบบนั้น ไม่เป็นไร ลบเรื่องนี้ออกไปจากหัวเธอให้หมดเถอะ แต่ฮารุโตะคุง ฉันมีเรื่องขอร้องอยู่เรื่องนึงน่ะ ขอร้องอะไรเหรอครับ ใช่แล้ว ฉันอยากให้เธอรู้เรื่องในอดีตของโรงพยาบาล ไม่สิ ของผู้อำนวยการต่างหาก อาจารย์ แต่เรื่องนั้นผม ขอโทษนะครับ ทั้งเรื่องผู้อำนวยการแล้วก็เรื่องของอาจารย์ กระดาษกับตัวอักษร ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องโกหกใช่ไหมล่ะ ฉันอยากให้ฮารุโตะคุงได้อ่านไดอารี่ของผู้อำนวยการน่ะ ไดอารี่เหรอครับ ใช่ แล้วพอได้อ่านแล้ว ฉันก็อยากให้เธอตัดสินใจ ว่าจะทิ้งเรื่องพวกนี้แล้วกลับไปจริงๆหรอ แต่ถ้าฮารุโตะคุงไม่เปลี่ยนใจ ก็จะทำตามใจเธอเลยก็ได้ ฉันไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเปลี่ยนใจแล้วก็ขอให้เธอกลับมาที่นี่และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฉันฟัง ฉันขอร้องเพื่อการทดลองของฉันน่ะ ว่าไงล่ะ จะทำตามที่ฉันขอร้องได้ไหม เข้าใจแล้วครับ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วไดอารี่นั่นอยู่ที่ไหนล่ะครับ อยู่ในตู้เซฟที่ห้องผู้อำนวยการที่ตึกตรวจโรคชั้นหกน่ะ รหัสของตู้เซฟก็คือ สองหนึ่งสี่ศูนย์ แต่ทุกเช้าจะมีรปภมาเปิดห้องของผู้อำนวยการ เธอต้องหาทางเข้าไปตอนที่ผู้อำนวยการไม่อยู่นะ ตอนที่ผู้อำนวยการไม่อยู่งั้นเหรอครับ นั่นสินะครับ เรื่องนั้นก็น่าจะมีทางอยู่ แล้วไดอารี่นั่นอ่านได้เลยเหรอครับ ไม่เป็นไร ฉันอนุญาต เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่ไดอารี่ผู้อำนวยการเหรอ อาจารย์มาอนุญาตได้ไงเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะทำให้ผมเปลี่ยนใจได้ไหม ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมากนะ เธอค่อยตัดสินใจหลังจากอ่านก็ได้ แบบนั้นจะดีกว่า งั้นมาเตรียมตัวกันเลยดีไหม ครับ จำรหัสตู้เซฟได้นะ ครับ สองหนึ่งสี่ศูนย์ ใช่ไหมครับ อืม อย่าลืมนะ ผมจะไม่ลืมครับ สิบสอง เมษาเป็นวันเกิดของเพื่อนผมนะครับ งั้นเหรอ ฉันจะกดปุ่มแล้วนะ ไม่ต้องห่วง ฮารุโตะคุง ฉันน่ะรู้นิสัยเธอดี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า ที่เหลือก็ อะไรอ่ะ ไออาจารย์สรุปเองไม่น่าไว้ใจจริงๆใช่ไหมเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า ดูสีหน้าไม่ดีเลยนะ เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรจริงๆหรอ รู้ไหมว่าวันนี้วันอะไรอ่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาสินะครับ อืม ค่อยยังชั่วหน่อย ดูเหมือนจะไม่เป็นไรนะ จริงสิ วันนี้เธอจะไปเล่นที่ไหนต่อหรือเปล่า อาจารย์อิจิคิ ผมนึกขึ้นได้ว่ามีธุระ วันนี้ขอกลับก่อนนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ อ๋อ เอ็งรู้อะไรใช่ไหม ปฏิทินดูปฏิทินก่อน <laughs> ดูปฏิทิน ก่อนอื่นต้องเข้าไปเปลี่ยนถังสี ค่อยๆ โอเค อืม ที่เหลือก็รอผู้อำนวยการมา ต้องไปได้สวยแน่ๆ อ้าว ไอหมอหัวฟ้า อะ ขอโทษครับ สีเลอะเสื้อหมดเลยอะ อ่ะ อ่าสีขาวงั้นเหรอ รอยดูเด่นไปนะเนี่ย ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า ขอโทษจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นแค่อุบัติเหตุนี่นะ ครั้งนี้ไม่เป็นไรหรอก แต่คราวหน้าก็ระวังด้วยแล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้แหละ ไปไปชั้นหกชั้นหก อยู่ไหนอะนี่ไง อันนี้สินะ สองหนึ่งสี่ศูนย์สินะ เปิดได้แล้ว นี่มันไดอารี่กับคีย์การ์ด ช่างเหอะ รีบเอาไดอารี่ไปก่อนดีกว่า วิ่งวิ่งเดี๋ยวข้อหาขโมยของ หืม มีคนกำลังจะเข้ามา แย่ละ เอา ไม่ อย่าเข้าไป ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องเข้าไปเออ อุ้ยออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เกือบไปแล้ว เอ๊ะ ว่าแต่จะเอาไดอารี่กลับมาคืนที่เดิมยังไงล่ะเนี่ย เอาเหอะ เอากลับไปอ่านที่บ้านแล้วกัน อืม แต่ควรจะไปเจอซากิดีไหมเนี่ย ตอนนี้น่าจะกำลังทำเพลงอยู่ที่ชั้นสี่ จริงๆแล้วพอทำเรื่องสัญญาของวันพรุ่งนี้เสร็จก็บอกลาเลย อืม ถ้าเป็นเรื่องสัญญาอย่างเดียวแล้วก็ น่าจะพอมีเวลานะ ไปหาซากิเหรอ เพลงเพราะอ่ะ อืม ซากิอยู่ที่จริงๆด้วย ที่เหลือ ก็ไปนัดว่าจะเจอพรุ่งนี้ แล้วก็กลับไปอ่านไดอารี่ เสร็จแล้วพรุ่งนี้ไปทักทายพวกริคุ แล้วก็ไปจากเมืองนี้ ก่อนอื่นเข้าไปทักซากิก่อนแล้วกัน เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ ได้ยินฉันทำเพลงแล้วสินะ <laughs> อายจัง เอ๊ะ หรือว่าเธอคือฮารุโตะ อืม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ซากิ ฮะ แย่ล่ะ ฉันต้องไปแล้ว อ่า ขอโทษนะฮารุโตะ แล้วพรุ่งนี้เธอจะมาไหมอ่ะ อืม ไม่เป็นไรหรอก งั้น พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าฉันจะอยู่ที่นี่นะ ต้องมาให้ได้นะ ต้องมานะ เข้าใจแล้ว อืม ต้องมานะ อืม มาแน่ๆ อืม สัญญานะ เฮ้ย แค่นี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วสินะ นี่ อ๋อ เป็นอะไรไปน่ะ เพื่อใครสักคน part นี้ดูไม่ค่อยมีปมอะไรเยอะนะคะ นอกจากการไปอ่านไดอารี่กันต่อ พบกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย